เราก็จะเริ่ม step ที่1ตรงนี้นะครับก็คือการรวบรวม นะครับ เสร็จแล้วก็จะไป step ที่2นะครับจากรวบรวม ไปบันทึกครับ นะ จากบันทึกจะไปที่จำแนกครับ แล้วก็จากจำแนกนะครับจะมา ส่วนถึงการ สรุปผล นี่คือกระบวนการในการทำบัญชีนะครับที่เราจะเรียนกัน นะทีนี้ แต่ละ step มันก็จะมีเรื่องที่เราจะเรียนกัน เนาะ นะครับแต่ละ step เนี่ยมันก็จะมีเรื่องที่เราจะเรียนกันนะครับ step แรกเลยที่เราจะเรียนกันก็คือความรู้นะครับความรู้เบื้องต้นนะ ของกิจการนะครับซึ่งเราเรียนไปแล้วเนาะว่ากิจการเจ้าของคนเดียวเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญเลยก็คือเราจะต้องเรียนรู้เรื่องขององค์ประกอบของข้อมูลนะครับ องค์ประกอบของข้อมูลเนี่ยจะมีทั้งหมด3องค์ประกอบนะครับนั่นคือองค์ประกอบแรกคือสินทรัพย์ องค์ประกอบข้อมูลทางการเงินนะครับจะมี3องค์ประกอบ นะก็คือจะมีสินทรัพย์นะครับ หนี้สิน แล้วก็ทุน คำว่าทุนเนี่ยคำเต็มๆมันจะเรียกว่าส่วนของเจ้าของนะครับภาษาอังกฤษเขาก็จะมี asset อาจารย์เขียนตัวย่อก่อนนะครับ หนี้สิน L ทุนก็ OE เราจะเรียนรู้ความหมายของ3ตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นองค์ประกอบของข้อมูลทางบัญชีนะครับเราจะเรียนว่าสินทรัพย์คืออะไรนะครับสินทรัพย์คืออะไร นะครับหนี้สินคืออะไรนะครับทุนคืออะไรนี่ สินทรัพย์มีบัญชีอะไรบ้างหนี้สินมีบัญชีอะไรบ้างแล้วก็ทุนมีบัญชีอะไรบ้างนะครับเราจะเรียน3ตัวนี้ก่อน นะครับ เห็นนะเราต้องเรียนรู้3ตัวนี้ก่อนนะครับ พอเราเรียนรู้3ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปเก็บ ข้อมูล นะครับเราไปรวบรวมข้อมูลจากเหตุการณ์นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะเรียกว่ารายการค้า เหตุการณ์คือ รายการค้า นะครับ เราก็พอเราเรียนเรื่องสินทรัพย์หนี้สินทุนเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปเรียนรู้เรื่องของเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจนะครับเหตุการณ์ก็คือรายการค้านั่นแหละ นะครับ เหตุการณ์ของกิจการเนี่ยก็คือ รายการค้าพอเราไปเรียนเรื่องของรายการค้าไปเรียนเรื่องของเหตุการณ์ นะครับเสร็จแล้วเราก็จะวิเคราะห์ลูก เราก็เอาเหตุการณ์เนี่ยแหละหรือรายการค้าเนี่ยมาทำการวิเคราะห์นะครับเราก็ต้องวิเคราะห์ว่าอะไรเพิ่มอะไรลดนะครับ นะเราจะเรียกบทนี้ว่าการวิเคราะห์รายการค้านะครับพอเราเรียนรู้เรื่องของสินทรัพย์หนี้สินและทุนเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องของการวิเคราะห์รายการค้า พอเราเรียนบทการวิเคราะห์รายการค้าเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอารายการค้าที่เราวิเคราะห์ได้มาทำการบันทึกบัญชีครับ เนื้อเรื่องเนื้อหาที่เราจะเรียนตอนบันทึกบัญชีเนี่ยเราจะเรียกว่าการบันทึกบัญชีใน สมุดบัญชีนะครับมันชื่อว่าสมุด รายวัน ทั่วไป อันนี้คือสมุดบัญชีที่เราจะเรียนกันนะครับชื่อว่าสมุด รายวันทั่วไป นะครับชื่อสมุดรายวันทั่วไป นะ เวลาที่เราจะบันทึกสมุดรายวันเนี่ยเราเอาข้อมูลมาจากไหนเอาข้อมูลมาจากรายการค้านะครับเราจะเอารายการค้ามาบันทึก แล้วก็เอามาบันทึกในสมุดรายวัน นะครับ โอเคไหมอ่ะเอาใหม่นะมันจะเริ่มตั้งแต่เรารู้ก่อนว่าสินทรัพย์คืออะไรหนี้สินคืออะไรทุนคืออะไร นะครับเสร็จแล้วเราก็ ไปเอาเหตุการณ์มาวิเคราะห์ครับ วิเคราะห์นะครับพอวิเคราะห์เสร็จแล้วก็เอามาบันทึก นะครับเดี๋ยวในแต่ละขั้นตอนอาจารย์จะสอนในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ให้เราเข้าใจภาพรวมก่อนนะครับว่าในการเรียน step ของเราเนี่ย10 สัปดาห์เนี่ยเราจะเริ่มจากอะไรนะครับอันนี้เริ่มจาก เรียนเรื่องของ ธุรกิจบริการก่อนนะครับเสร็จแล้วเรามาเรียนเรื่องของ สินทรัพย์หนี้สินและทุนนะครับพอเรารู้ว่ามันมีบัญชีอะไรแล้วก็ไปวิเคราะห์เหตุการณ์นะครับวิเคราะห์เหตุการณ์ได้แล้วเอามาบันทึกบัญชี เวลาเราบันทึกบัญชีเราจะบันทึกบัญชีในสมุดที่ชื่อว่าสมุดรายวันทั่วไป นะครับ เสร็จจากสมุดรายวันทั่วไปแล้วนะครับจะเข้าสู่เรื่องของการจำแนกนะครับก็จะเรียกว่าสมุด แยก ประเภททั่วไป ชื่อของมันนะลูก เวลาที่เราเรียนเนี่ยอาจารย์จะสอนไปทีละเรื่อง นะครับอาจารย์จะสอนไปทีละเรื่องเรียงแบบนี้มานะครับเรียงแบบนี้มานะไล่ลำดับไป นะครับเรียนรู้สินทรัพย์หนี้สินและทุนก่อนเสร็จแล้วก็ไปเรียนรู้เรื่องการวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์รายการค้าเสร็จแล้วก็ บันทึกในสมุดรายวัน เสร็จจากรายวันแล้วก็ไปที่แยกประเภทนะครับพอเราบันทึกแยกประเภทเสร็จแล้วก็จะไปทำการสรุปผล การสรุปผลเนี่ยเราจะเรียนเรื่องดังต่อไปนี้ครับอาจารย์ขอไล่ลำดับไปเนาะอันดับแรกเลยคือเราจะเรียนเรื่องของการ หายอดคงเหลือ เราจะเรียนเรื่องของการหายอดคงเหลือนะครับ เสร็จแล้วพอเราได้ยอดคงเหลือเสร็จแล้วปุ๊บเราจะเรียนเรื่องของงบทดลอง นะครับ พอเราเรียนเรื่องของงบทดลองเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปเรียน step ต่อไปนะครับคือกระดาษทำการ อันนี้คือช่วงของการสรุปผลแล้วนะครับ พอเราเสร็จกระดาษทำการแล้วนะครับเราก็จะทำ งบ การเงิน นะครับ ซึ่งงบการเงินเวลาเราเรียนเนี่ยนะครับเราจะทำทั้งหมด2งบนะครับ ก็คืองบกำไรขาดทุน งบกำไรขาดทุน กับงบฐานะการเงิน กับงบฐานะการเงิน สุดท้ายครับเราจะปิดจบ นะครับ ที่เรื่องของการปรับปรุงบัญชี มันจะมีข้อมูลทางบัญชีบางตัวที่เราจะต้องปรับปรุง นะครับ การปรับปรุงบัญชี เสร็จแล้วก็ ปิดบัญชีครับ โอ้โห กว่าจะเรียนจบ ผมงอกพอดีลูก <laughs> บางคนผมงอกไปเลยนะจ๊ะพอเรียนจบวิชาครูผมงอกไปเลยลูกนะครับโอเคลูกนี่คือกระบวนการ ของการทำบัญชีที่เราจะเรียนกัน นะครับเด็กบอก